นะครับ ขุนเดชศิษย์อช เสืออรัญ สอรัญชัยครับมวยอำเภอเมืองสระแก้ว อาจกับ อรัญประเทศดงยาง เสือลายชายแดน เจอกับ พ่อหนุ่มในเมือง มีทุนการศึกษาไปกับ 20,000 บาทนะครับคู่นี้ วันนี้มวยสนุกนะครับวันนี้มวยสนุกพลิกไปพลิกมา 20,000 ครับ ค่าน้ำมันแพง ช่วงนี้น้ำมันขึ้นขึ้นแล้วขึ้นอีก วันนี้คู่นี้ใช้บริการของ หมู่บูม
อยู่ที่เหลี่ยมมวยใครจะดีกว่า
หมู่บูมน้องบูมแบบ ซ้ายคลาสสิกครับสับซ้าย
โอ้กรรมการที่หล่อที่สุดแล้วก็ห้ามมวยดีที่สุดแล้วนั่นเนี่ย ไม่ธรรมดา
ตอนอยู่ในทีมก็หล่อที่สุดนะครับ
ครับ
ครูไก่แก่แล้ว
<laughs>
ครูไก่อย่างงี้อาจารย์สวัสดิ์อย่างงี้จะไปสู้ไงกับน้องบูมได้
เอาคู่นี้ได้เล่นครับชอบใครและใคร ระหว่าง ดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับกับ
ไม่เคยเจอกันนะครับอาจารย์ไม่เคยต่อยกันนะ
จอมเก่าไม่เคยครับไม่ เคยครับ
ต่อยกันในนี้แหละ
มุมแดงอาจจะเป็นรุ่นพี่หน่อย แต่ว่ารุ่นน้องอย่างเสือนี่
มา ขุนเดชศิษย์อช
ทีมงานดีครับ
ยกแรกครับ ไม่บรรยายนะเดิมพันเยอะ ให้พี่น้องแฟนหมัดมวยดูแล้วก็พิจารณา โอ้โห เสือรันก็ไม่กลัวนะครับ ยกแรกเท่านั้นนะครับ มวยคู่นี้เดิมพันกันที่ 20,000 บาท โอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับโอ้ตื่นเต้น
มาดีทั้งคู่ครับแข็งแรงทั้งคู่
แค่ยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังเหลือ4 ยก
คู่ต่อไปซูเปอร์แบงค์มาแล้ว10,000นะครับทีมงานดินเนื้อทองเก็บรวบรวมเลยนะครับ
โอ้โห ดีแล้วผมคิดไม่ผิดจริงๆที่มาวันนี้ สองคู่ เดิมมากัน 40,000 บาทแล้วเอ้า อย่าพูดดังเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินเอ้าไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ข้างบน บนเวทีด้วย ดูการแก้เกมของทั้งสองฝั่งนะครับ ดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาก็เป็นเสืออลันนะฮะ ส่วนขุนเดชก็ ต่อยมาก่อนนะครับต่อยมาก่อนแน่นอน นะฮะ รูปหล่อจาก เมืองสระแก้วครับ
เอ๊ะต่อยมวยรอบได้เจอกับเพชรบุรพาไหมคุณเดช
ไม่เจอครับไม่เจอไม่เจอ
อ๋อต่อยกับบิ๊กบูมเนาะ ใช่ไหม
เอาต่อยกันได้นะอาจารย์เอาต่อยกันได้
ครับ
ผมว่าปาดหัวตัวเท่าเลยเพชรบุรพา ยกที่สองครับ กรรมการสับมือชก โอ้โห นี่นะครับ เสือลันยังเดินเข้าไปอยู่ เดินเร็วขึ้นครับ
โอ้ หลุดก็สวยครับแบบนี้
เพียงยกที่สองเท่านั้นนะครับ ขุนเดชแกใส่จังหวะ สอง ยังไงเสือรันทำไม เสือรันยังไง เอาแล้วออกหนักๆแล้วเอาแล้ว เสียงดังขึ้นมาสำหรับเสือรัน นี่แหละแกใส่จังหวะสองนะครับขุนเดชยังเก๋าอยู่ รุ่นพี่ยังเก๋าอยู่ มาดูเก๋ากับสด สด จะบดเก๋าได้ไหม หมดยกที่สอง
ตัวนี้หมดยาก ตัวนี้หมดยาก ตัวนี้หมดยากแพงนะ กลัวอะไรนั่นเนี่ยทนแข้งไม่ได้
คู่นี้ ยกต่อไปเป็นยกที่สามนะครับโอ้มาดูความสดกับความเก๋านะฮะ ขุนเดชใช้ความเก๋า ส่วนเสือรัน จะบดต่อหรือจะยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เสียงเป็นอย่างนี้ก็อย่าว่ากันนะครับเสียงแหบเสียงแห้งอยู่ ผู้บรรยายหน้าใหม่นะครับ กูไก่ไม่มีอาชีพบนเวทีเลยมานั่งบรรยายไปก่อน ช่วยกันช่วยกัน สัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงครับยกที่สามนะครับสัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลง สู้กันต่อในยกที่สามครับ เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอพี่เลี้ยงลงก่อน ยกที่สาม เป็นไก่แก้วไม่ตกนะครับลูกจังหวะสองลูกนี้ เสือรันเดินเข้าไป นั่นแหละก็คือเดินคืน ต่อยหมัดครับเสือรันเดินต่อยหมัดครับเอาละเอาเสือรันเดินต่อยหมัดครับเอาไม่เตะต่อยแล้วเสือรันเดินต่อยแล้ว เดินต่อยแล้วเตะขึ้นไปต่อยแล้วเตะต่อยเตะต่อยเอาโดนกวาดล่างลุกเร็วครับเอามาเดินต่อ เสือรันเอาว่าไง ขุนเดชเคลี้ยงหมัดขวาออกมา เสือรันยังขยับเข้ามาอยู่ไปขวาไปหนึ่งที พี่เลี้ยงสั่งเดินครับต้องเดินแล้วค่าน้ำมัน 20,000 บาท โอ้โหไม่ใช่เงินน้อยๆนะ เอายังเดินอยู่ ยังไงครับ ซ้อมมาดีหรือเปล่า เสือรัน จะเป็นคนเข้าไปถามครับขุนเดชใช้คำตอบโอ้ไปเตะขวา เข้าใจโครงไปหนึ่งดอก เตะขวาล่างอีกหนึ่งที ยังเดินอยู่ครับเสือรันเตะขวาไปหลุดโดนเตะขวาขึ้น เตะขวาโดนก็ไปเลย โดนคืน โอ้โห อยู่ใกล้เชือก ยังเดินเข้ามาเตะขวาต่อยขวากระแทกเข้าไปด้วยไม่โดน ยังบุกต่อนะครับเสือรันยังบุกต่อ ไม่โดนครับลูกนี้ดึงหลบได้ โอ้ว่าเสียว เสียวก้านคอมากเตะขวา คืนด้วยหมัดอีกทีโดนต้องโอ้ โอ้ต่างคนต่างดึง ต่อยขวาไม่โดนครับหมดยกที่สาม
เนี่ยผมพี่กับ
เนี่ยของเราตรงนี้ เห็นยัง ตอนนี้ของเรามาอย่างนู้น เดินนะครับอะไรเขาไม่ได้ ไม่ออกอาวุธ
ไม่นักแต่ว่า
มันบ่ไหวอ่ะ ให้เบิ้งให้เบิ้งเอาบ่ค่อยสนใจบอกมันเบิ้งมันก็บ่เบิ้ง ย่างไปอุ่น
ถ้าแมนไม่กินเขา
อ๋อ พี่แม่เรายังอยู่นี่พอยังมาเนี่ยเราถึงแยก
พี่เลี้ยงต้องแก้เกมกันทั้งสองฝั่งนะครับ ระหว่าง ขุนเดช ศิษย์อชนะครับกับ เสือรัน สอรันชัย
อ๋อดักเก็ตมาสอง ไม่ใช่เลยดักเก็ตมาสองเราแถมเบิร์ดของ
รบกวนพี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งนะครับ ให้น้ำเทลงในถาดนะครับอย่าเทออกมาในเวทีนะครับ มันมีตัวรีดน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับมันมีตัวรีดน้ำอยู่ตรงมุมครับ เวลาเข้ามุมแล้วมันลื่นครับ นะ เวทีใหม่ทุนน้อยนะครับเลยไม่ได้จ้างพนักงานรีดน้ำ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย ยกที่สี่ครับสัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงครับ ขุนเดชออกมารอแล้วกลางเวที โอ้มวยคู่นี้สนุกนะครับ โอ้ ไม่ว่าใครชนะโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วฮีโร่สารพากันอีกรอบหนึ่งยกนี้ยกสี่นะครับ เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วยกสี่เป็นยังไง ยกนี้ทำไงยกสี่เหมือนกันเดินไปขวาต่อยขวาจับเตะเสือลันเสือลัน ขุนเดชขุนเดชเกิน เตะขวาเข้าไปยัดมุมโม เอาแล้ว มายกสี่อีกแล้วยกสี่ เหตุเกิดที่ยกสี่อีกแล้วยังไงครับขุนเดชต่อยซ้ายต่อยขวาเสือลันเตะ ไม่โดนขยับเข้าไปอีก เตะขวาอีกต่อยขวาด้วยต่อยศอกมาด้วยเตะเกินโอ้โห มามวยมันเอา มาขุนเดชยังไงเตะขวาเสือลันแล้วมาต่อยขวาต่อยแทงเข่าเตะขวาไม่โดน หันหลังให้เอา ยัง พี่เลี้ยงนั่งลงครับพี่เลี้ยงนั่งลงครับ พี่เลี้ยงสองฝั่งนั่งลงครับ เอาไปอัดโอ้โห เหตุเกิดที่ยกสี่อีกแล้ว
เจ็บแรงก็ยกสี่ดิ
ทันไหมดู
เจ็บแรงก็ยกสี่
ทันไหมดูเตะขวามาจับได้ โอ้ยดอกนี้นับครับ นับครับ ถึงนับครับ ถึงนับครับ พี่เลี้ยงนั่งลงครับพี่เลี้ยงนั่งลงครับพี่เลี้ยงนั่งลงครับ โอ้ นั่งลงครับพี่เลี้ยงนั่งลงครับ
จะแพ้น็อกเอาเดี๋ยวนี้
พี่เลี้ยงนั่งลงครับพี่เลี้ยงนั่งลง ไปขวาเข้าไปขุนเดชเดินเข้ามาขุนเดชบอกเตะขวาขึ้นเอาแล้วขุนเดชต่อยมันแหลกซื้อหมัดศอกแทง โอ้โดนแทงเข่าขวาไปหมดยกที่สี่ครับ
แพ้ลูก
โอ้โห ยกนี้
แพ้เลย แพ้เลย
อธิบายอย่างนี้นะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับสำหรับการนับของกรรมการนะครับ การนับคือการให้นักมวยได้พักนะครับเมื่อกรรมการมองว่านักมวยโดนอาวุธเขาจะนับให้นักมวยได้พักก่อนนะฮะ ว่ากันตามกติกานะครับว่ากันตามกติกา ว่ากันตามกติกาครับ ว่ากันตามกติกานะฮะอธิบายไปแล้วว่ากรรมการเขานับเพราะอะไรนะครับ
ยกขาไปขึ้นแล้ว ยกขายกแขนไปขึ้นแล้ว
มาดูยกที่5ยังมีเวลาอีก3 นาที ขุนเดชขยับเข้าหาครับ โดนไอ้ขวาขุนเดชเตะขวาขึ้นไอ้ขวาขึ้นโดน ไอ้ เสือรัน แทง
เนี่ยแพ้ลูกเขาเนี่ย แพ้ลูกในเขาอ่ะ
ขุนเดชขยับเข้ามาอีก อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่ต้องออกอาวุธนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ออกเตะขวาไม่โดน ขยับเข้ามาอีกทีนึงเตะขวาลูกนี้โดนครับ ดอกนี้โดนครับยังไงเตะขวาอีกโดนครับเตะขวาเกินปลายเท้า ยัง เตะขวา ปลายเท้าครับดอกนี้ ขุนเดชก็จะเตะขวาอีกทีนึง เสือรันคืนด้วยหมัดขวา เสือรันขยับเข้าไปหา เตะขวาโอ้ พี่เลี้ยงยังสั่งเดินนะครับขุนเดช ขยับเข้ามาตามโอ้ยดอกนี้เตะขวาเตะขวาขึ้นปลายเท้าครับ ปลายเท้าครับ เนี่ยเวลาให้น้ำเยอะๆนักมวยไปเจอน้ำก็จะ ลื่นแบบนั้นแหละฮะ ขุนเดชยังเดินไปอยู่ ขุนเดชเดินก็อีกขุนเดชขยับเข้าไปเตะ แกหลบได้ครับเตะโอ้ลูกนี้ดอกนี้โดนดอกนี้โดน ไปคืนอีกแล้วนะครับคนละแข้ง หมดยกที่ห้า แม่สนุกจริงๆ มาดูกันว่าจะออกฝั่งไหนนะครับ น้ำเงิน